สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ อัปเดตข่าวเงินเกษตรกรวันนี้นะครับ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาอัปเดตกันต่อครับ หลังจากที่คณะรัฐมนตรีหรือครม.เห็นชอบเมื่อวานนี้นะครับ เงินค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวหรือค่าเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทครับคุณผู้ชมล่าสุดนะครับสำหรับข้อมูลตอนนี้ก็คือเขาจะมีดิวเริ่มจ่ายนะครับ เร็วสุดนะคุณผู้ชมก็คือวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือสัปดาห์หน้านะครับ โดยทางด้านธกส จะจัดทำงบประมาณนะครับ แล้วก็ดำเนินการจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวชาวนาทั่วประเทศนะครับสำหรับเงินค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวหรือเงินค่าเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทเนี่ยนะครับ ให้ทั้งหมดก็คือไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ รับรวมสูงสุดนะครับก็ สองหมื่น บาท และมีเป้าหมายการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวทั่วประเทศประมาณ สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนนะครับ ตามที่ได้มีการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมนะครับอย่าลืมตรวจสิทธิ์เกี่ยวกับในส่วนของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรต้องเป็นปีปัจจุบันคือ หกหกทับหกเจ็ด เพื่อที่จะรอรับการจ่ายเงินจากภาครัฐ ถ้าเกิดว่าไม่อัปเดตเป็นปีปัจจุบันนะครับ มันไม่สามารถดำเนินการจ่ายให้ได้นะครับ ต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะ ส่วนนะครับ ตำบลอำเภอจังหวัดไหนจะได้ก่อนเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทเนี่ยนะครับ ซึ่งเรามาติดตามกันต่อคุณผู้ชม ต้องบอกเลยว่าในส่วนของการจ่ายเงินนะครับ เหมือนปีที่ผ่านๆมาเนี่ยก็จะมีดีลการโอนเงินนะครับ หลายวันประมาณ ห้าถึงหก วันนะ แล้วก็จะมีแต่ละสาขานะครับ ตำบลอำเภอเนี่ยก็จะมีนัดนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรไปรับเงินผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่รับเป็นเงินสด ส่วนท่านใดที่ใช้ในส่วนของการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารเนี่ยนะครับ ทางธกสเขาก็จะดำเนินการโอนเงินให้เหมือนปีที่ผ่านๆมานั่นเองนะครับ ส่วนเนื้อหารายละเอียดการ เห็นชอบเมื่อวานนี้นะครับ โดยที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่าวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน หกหก ที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีหรือครม.มีมติเห็นชอบนะครับ ตามที่คณะกรรมการบริหารและจัดการข้าวแห่งชาติหรือว่านบขเนี่ยนะครับ เสนอมาตรการให้เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ภายใต้โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ซึ่ง เป้าหมายนะครับในการ ช่วยเหลือตรงนี้เนี่ยนะครับมีทั้งหมด สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือน โดยที่วงเงิน ห้าจุดหก หมื่นล้านบาทนะครับ สำหรับเกษตรกรนะครับที่จะได้รับสิทธิ์เนี่ย ต้องมีการขึ้นทะเบียนนะครับ เป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด กับกรมส่งเสริมการเกษตรเรียบร้อยแล้ว โดยจะให้เงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาท กับเกษตรกรครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่นะครับ หรือว่ารับรวมสูงสุดครัวเรือนละไม่เกิน สองหมื่น บาท ทั้งนี้นะครับ คาดว่าจะสามารถดำเนินการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวชาวนาผ่านบัญชีเกษตรกรโดยตรงได้นะครับ เร็วสุดเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าวันจันทร์หน้าก็คือวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ซึ่งก็เป็นสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับ แล้วเขาบอกว่าช้าสุดเนี่ยนะ ก็จะประมาณไม่เกิน หนึ่ง เดือนว่าอย่างนั้นนะครับ โดยให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสดำเนินการจ่ายเงินในส่วนนี้ไปก่อนนะครับ แล้วให้รัฐบาลเนี่ยนะครับ ใช้งบประมาณจ่ายคืนในภายหลัง นี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะคุณผู้ชมเกี่ยวกับในส่วนของการเห็นชอบอนุมัติเมื่อวานนี้จากทางครม.นั่นเองนะครับ ทีนี้ แล้วภูมิภาคไหนจะได้ก่อน ในส่วนของเงินไร่ละ หนึ่งพัน แอดมินนะครับมีตัวอย่างแผนการจ่ายเงินของธกสเกี่ยวกับเงินค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวหรือค่าเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทเนี่ยนะครับ เมื่อปีที่แล้วก็คือปี หกห้าทับหกหก นะ ซึ่งมีดีลการโอนเงินเนี่ยนะครับประมาณ ห้า วันตามภาคจังหวัดนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับปี หกหกทับหกเจ็ด ก็คือปีปัจจุบันเนี้ยก็น่าจะจ่ายคล้ายๆกันคุณผู้ชม ซึ่งนะครับ ในส่วนของปีที่แล้วเนี่ยเขามีการจ่ายในช่วงของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ โดยที่ เขาเริ่มจ่ายนะครับอยู่ที่ทางโซนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนนะ ซึ่งเป็นภาคที่ มีหลายจังหวัดแล้วก็ค่อนข้างใหญ่พี่น้องเกษตรกรชาวนาเยอะที่สุดเลยนะครับ ในส่วนของภูมิภาคนี้ และก็คาดว่าน่าจะมีดีลการจ่ายนะครับหลายวัน แล้วก็ตามด้วยภาคอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือภาคกลาง ภาคตะวันออกภาคตะวันตกภาคใต้นะครับ ก็ไล่มานะคุณผู้ชม คิดว่าอย่างนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแผนตามที่ปีที่แล้วดำเนินการนะครับ แต่บางทีเนี่ยนะครับอาจจะจ่ายในภูมิภาคที่จำนวนน้อยก่อนไปหาเยอะก็ได้ อย่างเช่น อาจจะจ่ายทางด้านโซนของ ภาคใต้หรือว่าทางด้านโซนของภาคกลางอะไรก่อนประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็รอติดตามอีกครั้งหนึ่งในส่วนของการจ่ายเงินว่าดีลการจ่ายเงินของธกสเนี่ยจะเริ่มในส่วนของการจ่ายเงินโซนไหนก่อนนะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยนะครับ ก็ต้องมีการจ่ายในหลายวันนะครับ เพื่อที่จะดีลนัดการโอนเงิน เพราะว่าโอนทั่วประเทศนะครับ โอนวันเดียวอาจจะไม่พอในส่วนของการจ่ายนะ และในส่วนของพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ รับเงินสด โดยที่รับผ่านเคาน์เตอร์ของธนาคารเนี่ยนะครับก็จะมีดีลเหมือนเดิมก็คือ ธนาคารนะครับธกสเนี่ยแต่ละสาขาพื้นที่ของตนเองที่เราใช้บริการอยู่เนี่ยนะครับเขาก็จะมีการนัดหมายให้เข้าไปรับเงินอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดในส่วนของทางธกสดำเนินการจ่ายทีนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชม อันนี้เป็นดีลการจ่ายนะครับ ที่ทางรัฐประกาศก็คือถ้าเกิดว่าเร็วสุดคือยี่สิบพฤศจิกายนถ้าช้าสุดเนี่ยนะครับก็คือไม่เกินหนึ่งเดือนนะก็รอติดตามนะครับส่วนในส่วนของตารางนะครับแผนการจ่ายเงินของธกสจะเป็นอย่างไรนั้นเนี่ยนะครับก็รอติดตามอีกครั้งนึงเดี๋ยวถ้าเกิดว่าแอดมินมีข้อมูลเรื่องนี้จะรีบดำเนินการแจ้งข่าวให้ทราบต่อไปโดยทั่วกันนะครับส่วนนะครับสิ่งหนึ่งที่ เรานะครับไม่ควรที่จะ ผิดพลาดนะครับหรือว่าเราต้องเช็คให้ ถูกต้องนะครับบางทีเนี่ย บางคนทำไม่ถูกขั้นตอนหรือว่าอาจจะยังไม่สมบูรณ์นะครับก็คือในเรื่องของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคุณผู้ชม ท่านใดที่เป็นเกษตรกรใหม่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรเป็นปีปัจจุบันคือ หกหกทับหกเจ็ด แล้วก็พี่น้องเกษตรกรที่ไปปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนะครับปี หกหกทับหกเจ็ด นะครับถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับเช็คเป็นเนี่ยนะครับก็เช็คผ่านในส่วนของระบบออนไลน์ลองดูนะครับว่าในส่วนของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรของเราเนี่ยนะครับเป็นปีปัจจุบันแล้วหรือยังนะ โดยที่เว็บไซต์ e farmer dot d o a g dot go dot t h เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเช็คได้นะครับใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนเลขหลังบัตรประจำตัวประชาชนนะครับแล้วก็เช็คดูว่าของตนเองสถานะนะครับเป็นปัจจุบันหรือยังนะแล้วก็รอนะครับในส่วนของการเช็คอีกเว็บไซต์หนึ่งก็คือเป็นเว็บไซต์ที่เช็คเงินเข้าแล้วหรือยังนะครับก็ เหมือนปีที่ผ่านมาก็คือเว็บไซต์ c h o n g k h o dot i n b a c dot com นะครับ เขาจะขึ้นมานะครับเป็นในลักษณะที่ ข้อความนะครับบอกว่า โครงการ ค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับแล้วก็จะเป็นปีปัจจุบันคือปี หกหกทับหกเจ็ด นั่นเองนะครับถ้าขึ้นมาแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับก็รอนะครับธกสดำเนินการโอนเงินให้นะครับมันจะขึ้นมาเป็นสถานะรอดำเนินการนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าเป็นปีปัจจุบันแล้วเนี่ยนะครับได้แน่ๆอันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราต้องเช็คเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราเป็นปีปัจจุบันแล้วหรือยังนะครับป้องกันการตกหล่นป้องกันการผิดพลาด ถ้าเกิดว่ามีปัญหาตรงไหนนะครับลองติดต่อนะครับกรมส่งเสริมการเกษตรเกษตรอำเภอหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับรีบดำเนินการแก้ไขโดยด่วนนะครับเพราะว่าเขาจะเริ่มจ่ายแล้วนะคุณผู้ชมคือครม.เห็นชอบแล้วเนี่ยนะครับก็จะดำเนินการเริ่มจ่ายแล้วเพราะฉะนั้นนะครับจะต้องรีบแก้ไขถ้าเกิดว่า ในส่วนของ การขึ้นทะเบียนของเรามีปัญหานะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะทีนี้ราคาข้าวเปลือกล่าสุดตอนนี้นะครับ ยังเป็นข้อมูลนะครับของวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งเป็น ข้อมูลนะครับจากทางสมาคมโรงสีข้าวของไทยนะครับ เป็นราคาข้าวเปลือกแต่ละจังหวัดนะครับ ซึ่งก็ยกตัวอย่างมานะว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยนะครับราคาข้าวเปลือกตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ทั้งข้าวแห้งทั้งข้าวสดนะคุณผู้ชม อัปเดตคร่าวๆนะครับ อย่างทางโซนของภาคกลางนะครับ ยกตัวอย่างกรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม นครนายกนะครับ ถ้าเป็นข้าวเปลือกเจ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือข้าวแห้งเนี่ยนะครับ จะอยู่เลเวลการรับซื้อของโรงสีเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อตันนะครับ อันนี้เป็นข้าวแห้ง ส่วน ข้าวเปลือกหอมปทุมเนี่ยนะครับ ความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวแห้งเหมือนกันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทต่อตันนะครับ ส่วนทางโซนนครสวรรค์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ พิจิตรนะครับ ราคาข้าวเปลือกเจ้าความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ หรือว่าข้าวแห้งเนี่ยก็อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทต่อตันนะครับ ในการรับซื้อ ส่วนทางด้านเชียงใหม่นะครับ ทางภาคเหนือข้าวเปลือกเหนียวสันป่าตองเชียงใหม่นะครับ ปีหกหก ปี หกห้าทับหกหก นะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อตัน ทางด้านอุตรดิตถ์ข้าวเปลือกเจ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทต่อตัน โซนทางด้านภาคอีสานบุรีรัมย์ข้าวเปลือกหอมมะลิ ปีที่แล้ว หกห้าทับหกหก นะครับ เป็นข้าวแห้งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน ส่วนข้าวเปลือกหอมมะลิที่เป็นข้าวสดปีนี้ หกหกทับหกเจ็ด นะครับ รับซื้ออยู่ที่ตันละ หนึ่งหมื่นแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตัน ทางด้านโซนขอนแก่นนะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลิปี หกห้าทับหกหก เป็นข้าวแห้ง อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน ส่วนทางด้านข้าวเปลือกเหนียวกขหก ปี หกห้าทับหกหก นะครับ ปีที่แล้วอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตัน ข้าวเปลือกหอมมะลิปีนี้ครับ หกหกทับหกเจ็ด ที่เป็นข้าวสดนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตันในการรับซื้อนะครับ โซนทางด้านอุบลราชธานี ข้าวเปลือกหอมมะลิที่เป็นข้าวสดปีนี้ หกหกทับหกเจ็ด ราคารับซื้ออยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตัน โซนทางด้านสุรินทร์ ข้าวเปลือกหอมมะลิที่เป็นข้าวสดราคารับซื้อในปีนี้นะครับ หกหกทับหกเจ็ด อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทต่อตัน ซึ่งก็เป็นราคาคร่าวๆนะครับ ก็ไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ ในแต่ละพื้นที่ในแต่โซนภูมิภาคจังหวัดนะ ส่วนทางด้านภาคใต้นะครับ ข้าวเปลือกเจ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่ มื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทต่อตันในการรับซื้อนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดครับคุณผู้ชมในส่วนของราคาข้าวเปลือกนะครับมาติดตามกันได้ใหม่ครับ สำหรับเงินค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวค่าเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทรวมถึงอัปเดตราคาข้าวเปลือกด้วยนะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆด้วยนะครับแอดมินจะแจ้งข่าวให้ทราบต่อไปนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ใครอยากจะรู้ว่า ในส่วนของการจ่ายเงินแต่ละภูมิภาควันไหนอย่างไรนะครับกดติดตามเอาไว้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ